สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุขคนเด้อ ในประเทศและก็ต่างประเทศ มื้อนี้ก็ เป็นมื้อเดินทางของบ่าวแพงพี่น้อง ไปทำงานแหละอยู่ตลาดสีเมืองอยู่รังสิตแถวๆรังสิตนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปทำงานหม่องเก่าแหละอยู่บ้านก็ บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง เลยตั้งใจไปหาเงินไปสู่อีกจักตั้งหนึ่งพี่น้อง จักสิอยู่ได้จักปีแหละเนาะ กำลังเก็บเครื่องเก็บของพี่น้องเอ้ย ยายอ้วนสิเป็นคนไปส่งบ่าวแพง ยายอ้วนอยู่ในพี่น้องเตรียมไปเลย โอ้ยายอ้วนออกมาเลย เตรียมเดินทาง เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเลยพี่น้อง โอ้โหสิฮอดพุ่นจักโมงเนาะพี่น้องเนาะ
จักจักจักโมงเลยเด่น
ตอนนี้ก็ สิบสองโมงกว่าแล้วพี่น้อง
ไปไปสบายดีสบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็ยายอ้วนที่ไปส่งบ่าวแพงเนาะ
ไปพี่น้อง หอบกระเป๋าเดินทางก่อนบัดนี้ บ่ได้อยู่เฮ็ดนาเลยพี่น้องบ่ได้อยู่เฮ็ดนาน้ำยายอ้วนแล้วบัดนี้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่บ่าวแสง บ่ได้อยู่เล่นฮอดสงกรานต์ครับพี่น้องเอ้ย
มาหาเงิน
ไปหาเงินก่อน อยู่บ้านก็บ่มีเงินพี่น้อง พุ่นแหละพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าส้ม ตอนอยู่สีมุมเมืองพุ่นแหละ บางทีก็สิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันนะเนาะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานเนาะ มีโอกาสว่างก็ ถ่ายให้เบิ่งอยู่ ต้องไปพุ่นต้องนาฬิกาเป็นใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ต้องตรงต่อเวลา เฮ็ดแต่งานนะพี่น้องเอ้ย อย่าอ้วนออกรถนะ เตรียมเดินทางพี่น้อง ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องแดดก็แดด ฮอดม่วงม่วงบ่แพงดกกระเดาะ โอ้ เตรียมไป ยายอ้วนเป็นคนไปส่ง
เสื้อผ้าคือเอาหน่อยแท้
เอาสำนี้แล้วถือไปหลายกะนัก มาลงตุงตัง ถือไปหลายกะนัก ไปพี่น้องบ่แพงก็สิขับรถขึ้นไปพุ่นแหละ ไปขี่รถอัน
สายทาง
สายทางขึ้นไปสวรรค์ แล้วก็ซื้อตั๋วอยู่สวรรค์ข้ามไปมุก ข้ามไปมุกแล้วก็ พุ่นแหละพี่น้องสิไปซื้อตั๋วบ่ฮู้ว่าสิไปรถ สายใดดีพี่น้องเอ้ยจักสิได้รถสายใดไป อ่าพี่น้อง ตอนนี้ก็ออกมาถ่ารถพี่น้อง ถ่ารถสายทางไปสวรรณเขต ยายอ้วน ถ้าส่งบ่าวแพงขึ้นรถ ปากซองไปสวรรค์ อันนี้รถลงมาพี่น้อง ลงมาแต่สวรรค์ บ่าวแพงท่ารถขึ้นสวรรค์ แดดก็แดดพี่น้องเอ้ยแดดคักแดดแน่ขนาด ยืนคอยรถก่อน ตอนนี้ท่ารถพี่น้อง อยู่ศาลา ศาลาบ้านหนองนกเขียน โอ้ยายอ้วนนั่งอยู่ร้านค้าพี่น้องถ้าบ่าวแพงขึ้นรถเพิ่นจั่งสิเมือ ถ้าบ่าวแพงอั่น บ่ขึ้นรถบ่เมือ แดดร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนคักร้อนแน่ เผื่อบ่าวแพงไปฮอดพู้นก็บ่ายแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ยบ่ายแล้วนี่กะ พอดีสองโมงสามโมงพอดีขึ้นรถตอนค่ำเผื่อไปฮอดพู้นก็แจ้งพอดีพี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วพี่น้องขึ้นรถเรียบร้อย ขึ้นรถสายทาง ลงอยู่คิวรถสวรรค์ กำลังเดินทางขึ้นไป บรรยากาศ บรรยากาศสองข้างทาง แดดร้อนขนาดเลยพี่น้อง ร้อนอีหลีร้อนร้อน ตอนนี้บ่าวแพงเหลือบ่าวแพงคนเดียวพี่น้องอยู่ในรถนี่ จักสิฮอดกรุงเทพจักโมงพี่น้อง มากับป้าเมา ผูกแขนให้โอ้ขอบมกขอบใจป้าเมาหลายๆขอให้อยู่ดีมีแฮง เดินหน้าต่อพี่น้องต้องสู้พี่น้อง นั่งรถคนเดียวอีกพี่น้อง <laughs> บ่มีคนจักคนมีแต่บ่าวแพงคนเดียวอยู่ในรถนี่ โดดเดี่ยวอีกแล้วบ่าวแพงนี่ สายเดี่ยว เส้นทางเลขที่สิบสามใต้ เสียงรถก็ดังดังพี่น้องเอ้ยเริ่มเติมต่ำ เสียงรถดังแฮง รถสายทาง ค่ารถขึ้นไปก็ ร้อยบาทพี่น้องเอ้ยฮอดคิวรถสะหวันนะเขต สองร้อยบาทเอ้ยร้อยบาท <laughs> เป็นเงินกีบก็หก หกสิบพันพี่น้องเอ้ย เป็นเงินบาทก็ร้อยบาท บ่มีไผในรถเลย บ่าวแพงคนเดียวขอหลอ บ่ได้อยู่เล่นฮอดสงกรานต์พี่น้องเอ้ย ไปหาเงินก่อน แต่บ่าวแพง นั่งรถคนเดียว หัวสั่นกระแตกกระแตกกระแตกอยู่ ตอนนี้ก็เวลาก็ บ่ายโมงสี่สิบห้าพี่น้อง โมงสี่สิบห้า เดี๋ยวไปฮอด ค่ำแล้วพี่น้องก็ไปรอรถกับผมประมาณ ทุ่ม สองทุ่มก็คือสิได้ออกพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแฮงฮ้อนแฮงรถเพิ่นจอดหยังน้อจอดเอาลูกค้าบ่ เพิ่นจอดจอดถ่ายเบาพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย หน้าเหลือมเมาๆเลยฮ้อนแฮง สายเดี่ยวอีกแล้วนั่งรถก็นั่งรถผู้เดียวพี่น้องบ่มีไผเลยอยู่ในรถ จนสิ ฮอดสวรรค์น่ะ มีแต่บ่าวแพงคนเดียวอยู่ในรถนะ ไปกะ ไปก็ไปผู้เดียวพี่น้อง บ่รู้สิเป็นแนวใดแหละพี่น้องเอ้ย ฮ้อนหน้าแดงหน้าดำเบิดเลย จอด ตอนสิมาผัดแมวผัดมาขบบ่าวแพงพี่น้องเอ้ย แต่เก่าก็บ่เคยขบ มื้อนี้ผัดแล่นมากอดบ่าวแพงตอนป้าเมาผูกแขนให้ แล่นมาขบมาหยุมบ่าวแพงจนเลือดออกพี่น้อง แต่เก่าไปเล่นก็บ่เคยมาขบมาหยุมบ่าวแพงมื้อนี้ผัด แล่นมาขบบ่าวแพง ฮ้อนเป็นฮ้อน โอเคพี่น้องมาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นั่งรถก่อนจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่พี่น้องสบายดีสบายดี